ตรงนี้เป็นที่อยู่ของสี่สิงห์จอมป่วนนะครับ สิงโตแห่งสวนสัตว์ขอนแก่น พื้นที่การกระจายพันธุ์พบได้ที่ทวีปแอฟริกาและอินเดียบางพื้นที่ ตั้งท้องนานประมาณ 109 วัน ออกลูกเฉลี่ยครั้งละ 3 ตัว อ๋อเนี่ยสี่ตัว
สี่ตัวจอมป่วน
ตรงไหนแม่
อืม
นี่ก็เป็นแม่สิงโตของสี่สิงห์จอมป่วนนะครับ สิงโตจะมีอายุขัยประมาณ 15-16 ปี เสียงลิง
ใช่ เสียงชะนี
ให้อาหารลูกสิงโตนำกันครับ
ผ้าไหม เดี๋ยวผ้าไหมอีกแป๊บนึงนะคะน้องใช้เวลานิดนึงค่ะ
กี่เดือนแล้วครับ
1 ขวบค่ะ
อ๋อ1 ขวบแล้ว
เพิ่งขวบเดียวค่ะ
ครับ
ขวบกับ1 วันค่ะ
เมื่อวานวันเกิดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
กินก่อนต้องมองเดี๋ยวก็ได้กินอีก มาลูกมา
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ก็เป็นพ่อสิงโตนะครับ มาแอบหลับตรงนี้นะครับ มันใช่ไหม ตัวจริงเขายุ่งอยู่ป่ะ
กำลังง่วงอยู่
ตัวใหญ่มากเนาะ
อืม นี่ผอมนะเนี่ย ดีนะมันไม่งอแงเนาะ ถ้าว่าได้ยินเสียงชะนีแบบนี้ว่าจะลุกขึ้น